กินได้บ่ หลายแฮง บ่รู้เห็ดหยังแต่ว่าหลาย หลายแฮงเกิดอยู่ใต้ต้นยูคา อันนี้คือดอกที่แก่แล้ว เกิดแต่เหิงบุนี่ จนเปื่อย เห็ดยูคาบ่แม่นบ่ อุ๊ยหักแล้ว ออสเตรเลียเห็ดเกิดหลาย อันนี้อยู่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้าน พู้นเกิดแต่โดน ถูกน้ำ ถูกฝน เบิ่ง แม่นเห็ดยูคาบ่ผู้ใดรู้จักบ่จ้าฉันก็บ่เคยรู้จักชื่อเห็ดต้องไปถามอากูเบิ่ง แต่ว่าหลาย ป่าตรงนี้หลาย เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งสนามตรงสนามฟุตบอล มื้อนั้นเห็น แม่นเห็ดยูคาบ่จ้าผู้ใดรู้จักบ่คือเห็ดยูคาเนาะ เพราะว่ามันเกิดอยู่ใต้ต้นยูคาเห็นบ่ หลายแฮง นี่ ดอกดอกใหญ่มันเน่าแล้ว เปื่อยแล้ว เบิ่งแหน่ ดอกใหญ่คัก เก็บกองไว้ เดี๋ยวสิส่งรูปให้อีแม่เบิ่งดู อีแม่เลารู้จักอยู่ว่าเห็ดยูคามันเป็นจั่งใด พู้นน่ะ เกิดแต่เหิงบุนี่ จนว่าอันนี้ เบิ่งแหน่ แม่นบ่แม่นเห็ดยูคาบ่หมู่เจ้า เพราะว่ามันเป็นเกิดอยู่ใต้ต้นยูคานี่ ต้นยูคาลิปตัส นี่ ถ้าเห็ดยูคามันก็กินได้ อีแม่เลาเลาเคยเก็บอยู่เห็ดยูคานะ เห็ดยูคามันกินได้ เห็ดยูคาบ้านเรานะ จนว่าเปื่อยจนว่าเน่าจนว่าดำ แต่ว่าดอกน้อยๆเพิ่นก็ขึ้นมาหลายอยู่เดะ นี่ นี่ไข่น้อยๆยังเกิดมาอยู่ <laughs> นอนถ่า นอนถ่าอีแม่หาเห็ด ผู้ใดรู้จัก ผู้ใดรู้จัก คอมเมนต์มาบอกแหน่ ถ้ามันกินได้เห็ดยูคา มันเห็ดยูคาคือเพิ่นว่าเนี่ย ฉันสิมาเก็บ เอาถุงมาเก็บ แต่ว่ามันหลายแฮง ตรงนี้ ตรงนี้มีชนิดเดียว เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกป่าตรงนั้น ไปหมู่บ้านนี่หลายแฮงบ่ได้เอาถุงมา ทั้งเห็ดเผิ้ง เห็ดอีหยังแหน่ แต่ว่าเห็ดเผิ้งน่ะรู้จักอยู่ รู้ว่าเป็นเห็ดเผิ้งอยู่ แต่อันนี้บ่รู้ แต่คิดว่าเป็นเห็ดยูคาแหม มันก็บ่บ่กล้าเก็บไปดอก ต้องมีคนมาบอกก่อนว่าแม่นจั่งซี้นะ ฉันยังค่อยสิกล้าเก็บ อันนี้เก็บออกมาไว้ <laughs> เก็บออกมากองไว้ให้ให้หมู่เบิ่งว่ามันแม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ย่างไปตรงนั้นอีก ย่างย่างไปตรงนี้สิเป็นภาคใหญ่สนามใหญ่ตรงนั้น ตรงนั้นเห็ดหลาย นี่เฒ่าเบิดแล้วแม่เน่าเบิดแล้ว อุ้ยอุ้ยกล้องไหล ไปเฮา ไปยัง ไปหาเห็ดป่าตรงนั้นต่อมื้อนี้เอาถุงมานำอยู่ว่าสิเก็บเห็ดเผิ้ง จักว่าสิยังบ่ เพราะว่าน้ำท่วมตรงนั้นอาจสิเน่าไวจั่งซี้แหมจ้า ไปเฮา ไป ไป เอาฟุตบอลมาลูก